GED กับการสมัครเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่ต่างประเทศนะคะจะมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างที่น้อง ๆ ควรรู้ก่อนนะคะ คือ GED เนี่ยค่ะมันจะเป็นวุฒิมัธยมปลายเทียบเท่ากับม หก จะเป็นคล้าย ๆ กับการสอบกศนเลย แต่เป็นของฝั่งอเมริกาค่ะ คือ GED เนี่ยเราจะสอบทั้งหมด สี่ รายวิชา แล้วก็อายุ สิบหก ปีก็สอบได้ละ ดังนั้นน้อง ๆ หลายคนจึงนิยมที่จะลาออกจากโรงเรียน แล้วก็มาสอบ GED แล้วก็แผนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดอยู่คือ หนึ่ง GED เนี่ยค่ะ ไม่ใช่ทุกมหาวิทยาลัย แล้วก็ทุกประเทศที่จะรองรับผลตัวนี้ หรือบางที่เนี่ยค่ะรองรับนะ แต่ว่าจะต้องมีเกรดของม สี่ ม ห้า แล้วก็ใช้เกรด GED เนี่ยค่ะในการมาทดแทนม หก บางที่อาจจะรับเหมือนกัน คือต้องมีเกรดม หนึ่ง ม สอง ม สาม แล้วก็มีวุฒิ GED ด้วย แต่ว่าถ้าโดยเปรียบเทียบอะค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราจบม หก เนี่ย ตัวเลือกมหาวิทยาลัยเราอาจจะมีกว้างมากๆเลย พอมีเกรดม สี่ ม ห้า แล้วก็บวก GED ก็จะแคบลง และถ้าม สาม บวก GED เนี่ยค่ะ จริงๆ ตัวเลือกจะเหลือน้อยมากๆเลย ดังนั้นก่อนที่น้องๆจะลาออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปสอบ GED อะค่ะ พี่แนะนำให้ดูปลายทางก่อนว่าเราแผนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยไหน ประเทศไหน แล้วก็สาขาอะไร หลังจากนั้นดูเกณฑ์ในการรับก่อนว่าเขารับผลคะแนนตัวนี้ไหม และมีเกณฑ์ในการรับยังไงบ้าง และหลังจากนั้นเราถึงจะลาออกจากโรงเรียนแล้วมาสอบ GED ค่ะ หรือว่าถ้าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาได้ที่พี่เบนได้เลยนะคะ